สวัสดีครับทุกๆคน พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับพิชิตผู้ดำเนินรายการ The Topic นะครับเมื่อวานมี เขาเรียกว่าข่าวใหญ่ที่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ นะครับของการเมืองไทยนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะออกนั่งบัลลังก์ นะครับวินิจฉัยกรณีประธานสวนะครับยื่นคำร้องของ36สวให้ตรวจสอบ กรณีคลิปเสียงนะครับ ของ นายกแพทองธารชินวัตรนะครับที่พูดคุยกับประธานรัฐสภาของกัมพูชา นะครับนั่นก็คือสมเด็จฮุนเซน นะครับแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่านำมาสู่ มติ7-2นะครับให้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มีระยะเวลาในการยื่นเขาเรียกว่า เพื่อแก้นะครับยื่นอธิบายนะครับแล้วก็ให้เหตุผล นะครับเพื่อสู้คดีกันต่อไปนะครับอีก15วันนะครับเรา ก็มารอดูกันว่า ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะฮะยังไม่ใช่คำตัดสินนะครับเป็นเพียงแต่การรับ นะครับรับเรื่องไว้พิจารณาแล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับยังไม่มีคำวินิจฉัยที่เป็นที่สุด นะครับเพราะนั้นอีก15วันนะครับเรามารอติดตามอีกทีหนึ่งว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินยังไงนะครับก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่นายกแพทองธารได้ยื่นเรื่องแล้วนะครับประเด็นที่อยาก พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันก็คือ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ การเมืองบ้านเรานั้นต้องสะดุด นะครับแล้วก็ เหมือนกับการเกิดสุญญากาศ นะครับชั่วคราวผมเชื่อแน่ว่า ผู้บรรยายเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้นะครับเสถียรภาพของรัฐบาลก็ คงไม่เหมือนเดิมนะครับคงไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอย่าลืมว่า นอกเหนือจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วยังมีอีกหลายองค์กรนะครับ ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 ที่ใครหลายๆคนเนี่ย บอกว่าที่มามัน ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ หลายเงื่อนไขนั้นนะครับเพิ่มดาบให้กับองค์กรอิสระหลายเงื่อนไขนั้นเพิ่มอำนาจให้กับ หน่วยงานด้านความยุติธรรมนะครับซึ่งบางครั้งบางที มองได้สองมุมนะครับมองอีกมุมหนึ่งก็คือไม่ยึดโยงกับประชาชน นะครับไม่ได้มองถึงที่ไปที่มาของ อำนาจฝ่ายบริหารที่ไปที่มาของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับหรือแม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีนะครับผู้บรรยายไม่ได้บอกว่าสสนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้น นะครับไม่สามารถทำผิดได้นะครับคือกรณีทำผิดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าบริหารราชการนะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับในเขาเรียกว่า กติกาทางการเมืองนั้นเรามีฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับเรามีเวทีรัฐสภา เปิดให้ทำการอภิปรายเรามีการกฎหมายสามารถให้ยื่นเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจได้กรณี ซึ่งในอดีตนั้นทุกๆรัฐบาลนะครับทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมาเราก็จะมี2เวทีนะครับห้ามหันกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านห้ามหันกันฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล นะครับเพื่อถามว่าเรามีเวที รัฐสภาไว้ทำไมนะครับก็มีไว้เพื่อนะครับให้ฝ่ายบริหารและฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้ตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกัน นะครับเมื่อถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านก็มีหน้าที่เอาหลักฐานออกมานะครับตรงไหนที่ฝ่ายบริหารทำผิดพลาด ตรงไหนที่คิดว่าฝ่ายบริหารทำไม่ถูกต้อง ฝ่ายบริหารเองก็มีหน้าที่ชี้แจงเอาหลักฐานออกมาชี้แจงว่าอะไรถูกอะไรผิดเพื่อแก้ข้อกล่าวหานั่นคือเวทีของรัฐสภาประชาชนอย่างเราผู้เลือกตั้งก็จะได้เห็นว่า รัฐบาลที่เราเลือกตั้งขึ้นไปนั้นทำผิดพลาดยังไง นะครับรัฐบาลที่เราออกสิทธิ์ออกเสียงให้ไปทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารนั้น นะครับบริหารราชการผิดพลาดยังไง นะครับแล้วเราสามารถที่จะลงโทษเขาได้ยังไง การเมืองไทยมีระยะเวลาการเลือกตั้ง4 ปี1เทอมคือ4 ปีนะครับ4 ปีเลือกตั้งครั้ง4 ปีเลือกตั้งครั้ง เราก็ ไปลงโทษ ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลผ่านการเลือกตั้ง นะครับนี่คือสิ่งที่จะทำให้การเมืองของเรามันมีเสถียรภาพแล้วก็แข็งแรงโดยที่ไม่ต้อง ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินต้องหยุดชะงักนะครับ ต้องหยุดชะงัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ บริบทของบ้านเรานั้นมีหลายเหตุการณ์เหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้าน นะครับคือกัมพูชาไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจโลกภาษีทรัมป์ นะครับหรืออีกหลายๆเรื่องหลายๆราวที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแล นะครับจะต้องได้รับการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ นะครับที่ไม่ได้ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชน นะครับมีอำนาจในการหยุดยั้งฝ่ายบริหารนั้นนะครับผู้เล่าคิดว่า ผลดีผลเสียนะครับคงต้องชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าเรา ผ่านประสบการณ์นะครับด้านนี้มานะครับผมคิดว่าในยุคปัจจุบันนี้มีอีกหลายคนนะครับหลายช่วงอายุที่ได้เห็นปรากฏการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับสั่งให้ฝ่ายการเมืองหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในอดีตเราจะเห็นว่า อดีตผู้นำที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น คุณสมัครสุนทรเวชคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือแม้กระทั่ง ผู้นำที่มาจากการทำรัฐประหารนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ ถูกคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมองย้อนกลับไปถึง อดีตนะครับว่าหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยแล้วก็ตัดสินไปแล้วนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือความ ไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็ความวุ่นวายทางการเมือง นะครับหนทางที่เสียหายน้อยที่สุด นะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อส่วนรวมนะครับแล้วก็ จะได้เป็นการสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราไม่สามารถที่จะ ได้ดังใจแบบทันท่วงทีในเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องของการต่อรอง นะครับผลประโยชน์มันเป็นเรื่องการต่อรองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่ง มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นธรรมชาติของการเมืองแน่นอนว่าการที่เรามีฝ่ายค้านมีฝ่ายตรวจสอบมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่เมื่อ การเมืองมีปัญหาฝ่ายบริหาร มีความไม่มั่นคงไม่มีเสถียรภาพนะครับเวทีเลือกตั้ง จะเป็นทางออกจะช่วยให้หลายๆปัญหานั้นสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ นะครับอย่างน้อย จะได้ให้เจ้าของประเทศทั้งหมด70กว่าล้านคนนี้มามีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าจะ ให้พรรคการเมืองไหนขึ้นไปเป็นฝ่ายบริหาร ให้ใคร ไปนั่งเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้ มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าเราจะต้องไม่มี อำนาจพิเศษใดๆเข้ามา ทำให้วงจรนี้หยุดชะงัก เพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าประเทศเรานั้นถอยหลังไป นานแค่ไหน การที่เราไม่สามารถจะ เดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ อย่างที่ควรจะเป็น นะครับเพราะเรามีปัญหาการเมืองภายใน ตลอด10ปีที่ผ่านมานะครับเกือบ20ปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับก็ได้แต่หวังว่าเรานั้นจะมีส่วนในการ วิพากษ์วิจารณ์จะมีส่วนร่วมในการนำเสนอข้อคิดเห็น นะครับไปถึงผู้มีอำนาจในประเทศเรา ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าท่าน ไม่มีทางออก ในการบริหารราชการแผ่นดิน การยุบสภาก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ เปิดโอกาสให้ประชาชนในประเทศทั้งหมดที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง มาร่วมลงมติกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะมอบอำนาจ ทางการเมือง ให้ไปเป็นฝ่ายบริหาร ผมเชื่อว่าเราจะหลีกหนีความขัดแย้งได้ นะครับเพราะว่าขอให้เราใจเย็นนิดนึงนะครับ1เทอมมี4ปี นะครับ1เทอมมี4ปีมาเลือกตั้งกันใหม่เราควรจะสร้าง ฝ่ายเราควรจะให้กำลังใจฝ่ายค้านให้ทำงานอย่างแข็งขันเราควรจะให้กำลังใจฝ่ายรัฐบาลบริหารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเมื่อเกิดการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพในระบบมันสร้างกลไกการตรวจสอบไว้อยู่แล้วในการ ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อตีแผ่ออกมาให้กับประชาชนได้เห็นว่าฝ่ายบริหารที่เราเลือกไปนั้น บริหารงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ นะครับเมื่องบประมาณไม่ผ่านรัฐบาลยุบสภาไปเลือกตั้งกันใหม่หรือรัฐบาลไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ ติดปัญหาในการบริหารงานติดปัญหาในการจัดสรรยุบสภาไปเลือกตั้งกันใหม่ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นน้อยที่สุดและคิดว่ามีคุณูปการในระยะไกลมากที่สุดนะครับวันนี้แลกเปลี่ยนในเรื่องของ ศาลรัฐธรรมนูญแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้า นะครับมาดูกันว่าเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรขอบคุณทุกๆท่าน นะครับที่รับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ